มันกูเปิดกล่องไม่ได้วะ เอ้า เอ้า
เฮ้ยอ๋อแหลก
ปิง เอาแล้วกูกลับมาหมู่บ้านเลย
ปิงแม่งไปอยู่ตรงไหน ย้อนกลับ
เฮ้ย
เฮ้ยบีม หัวเซิร์ฟจาน เอ้า
หัวเซิร์ฟ หัวเซิร์ฟเด็กก่อน หัวเซิร์ฟติดบ้านเดี๋ยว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  หัวเซิร์ฟหัวเซิร์ฟ
แล้วกู วิ่งมาตั้งนานกูกลับมาหมู่บ้านเลยเพื่อนแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนวันนี้กูอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวนะแล้วของอะไรอยู่นี่วะงงว่ะ อันนี้กูงงละอะไรวะ
เราไม่เล่นมานานอยู่นะ1 อาทิตย์มั้ง
ไม่ประเด็นคือตอนนี้
ตอนที่มีคอม
คือของมันของใครตกอยู่ตรงนี้วะเนี่ยของอะไรก่อน เดี๋ยวนะคืออะไรวะ แล้วกูอยู่ไหนนี่ตอนนี้ เอ้า แล้วกูเจอหมู่บ้านใหม่เลยเหรอ?